ใครไม่มีวุฒิการศึกษาแต่อยากมีงานทำนะครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ ผมกำลังเปิดรับสมัครนะครับ พนักงานทำความสะอาดรถนะ ประมาณ สามตำแหน่งนะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับผลิตรถไม่ทันนะครับ ก็ต้องการทีมงานเสริมนะครับ แต่ว่าเป็นพนักงานประจำนะ ของเราจะมีประกันสังคมให้ด้วยนะครับ รายได้ก็ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ไม่รวมเบี้ยขยันอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ รวมแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ วุฒิผมไม่สนใจนะ ขอแค่มีนะครับใจมาทำงานแล้วก็ขอให้นะครับพร้อมแล้วก็ขยันนะครับ รับรองว่าได้เป็นพนักงานต้นตาลแน่นอนนะครับอ่ะทำงานก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ รถหนึ่งคันเข้ามาเนี่ยจากที่เรา ซื้อเข้ามาใช่ไหมครับ ก็มาปรับสภาพนะครับ มาสปาให้มีความสะอาดมากขึ้นนะครับ พร้อมจำหน่ายใช่ไหมก็ไม่ว่าจะเป็นล้างห้องเครื่องเราจะมีทีมงานนะครับเป็นแผนกอยู่แล้วนะครับ ล้างห้องเครื่องนะครับ ล้างช่วงล่างนะครับทำความสะอาดภายในรถนะครับ ดูดฟงดูดฝุ่นนะครับ เคลือบสีนะครับ ก็เดี๋ยวมาว่ากันว่าเราเหมาะกับตำแหน่งไหนนะครับ แต่ว่าเราจะมีพนักงานพี่เลี้ยงนะครับ คอยเทรนให้นะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้ผมต้องการเพิ่มนะครับอีกสามตำแหน่ง เพราะว่าเราทำไม่ทันจริงๆนะครับ ก็เลยรับเพิ่มดีกว่าเนาะ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่ใช้วุฒินะครับอ่าใครจะจบอะไรมาไม่สนใจนะครับ ขอให้มีความขยันนะครับ อยากทำงานมาได้เลยนะครับ ต้นตาลยูสคาร์อยู่ที่บางบัวทองนะครับ